สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูเขาตกปลากันนะครับ เจาะน้ำแข็งแล้วก็ตกปลานะครับ เนื่องจากว่า คลองหรือว่าแม่น้ำมันแข็งเป็นน้ำแข็งนะ ก็เลยจะมาดูเขาเจาะน้ำแข็งตกปลากันนะ ครับ เนี่ย วันนี้ก็ ที่จริงก็จะ มาตกนะครับ แต่ว่าพอดีว่า ไม่ได้ซื้อ เบ็ดสำหรับ ตกมานะ ก็เลยไม่ได้ตก ซื้อเหยื่อมาแล้ว แต่ว่าพอดีว่าซื้อเป็นที่ตกในทะเล เมื่อกี้ไปตกที่ทะเลมาแล้ว แต่ ว่าไม่ได้นะ ก็เลยแวะมาดูทางนี้ ก็เลยเห็นเขาเจาะน้ำแข็งตก แต่ไม่ได้ซื้อ <coughs> เหยื่อที่ตกน้ำจืดมานะ ก็เลย วันนี้ก็เลยอาจจะไม่ได้ตก ก็เลยแค่มาดูเขา ตกกันก่อน เดี๋ยวไว้วันหลังก่อนนะ ถ้าวันหลังเดี๋ยวมาตกแล้วเดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูนะครับ ว่ามัน จะตกได้ไหม เร็วๆ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เขาตกกัน ครับ เกาหลีเขา ตกปลา เจาะน้ำแข็งตกปลานะ เนื่องจากว่าเกาหลีเขาไม่ให้ถ่ายหน้านะครับ ก็เลยต้องถ่ายไกลๆอย่างเดียวนะ เนื่องจากว่าเขา กลัวนะครับ ว่าเดี๋ยวเราจะเอา เขาไป หน้าตาเขาไป ทำในสิ่งที่ไม่ดีนะครับ เขาก็เลยไม่ให้ถ่าย หน้านะครับ นี่มา ไม่กี่คนครับ เนื่องจากมันเป็นวันธรรมดา วันเสาร์วันอาทิตย์ก็น่าจะเยอะอยู่ ไม่รู้เขาตกได้หรือเปล่านะ เขาขุดเจาะ นี่ ลงมาเจาะกันอย่างนี้เลยนะครับ ไม่รู้ได้หรือเปล่านะ นี่ เจาะกันอย่างนี้เลย นี่เหมือนอย่างที่เราเห็นในทีวีเลยนะ เจาะกันอย่างนี้เลยนะฮะ แล้วก็ใส่เบ็ดตก เจาะเป็นรูๆเลยนะ นี่มีสองคันเบ็ด นี่ครับที่เขาเจาะรูไว้นะ นี่น่าจะวันก่อนแล้วนะ น้ำแข็งมันเริ่มแข็งแล้ว นี่นะครับ ตกปลา ก็จะได้ไซส์ประมาณนี้นะครับ ได้อยู่สี่ห้าตัว น้ำที่ใส่ปลานี่ตักน้ำดูนี่ กลายเป็นน้ำแข็งเลย นี่เป็นน้ำแข็งเลยนะ นี่กลายเป็นน้ำแข็งเลยนะ ก็พอได้อยู่นะ พอได้อยู่เดี๋ยวเอาไว้ วันหลังเดี๋ยวซื้อเหยื่อมาก่อนนะครับซื้อเหยื่อสำหรับตกปลาน้ำจืดนะก็มาตก ก็ได้อยู่นะ นั่งตกเรื่อยๆนะครับก็ได้อยู่ <coughs> เดี๋ยวไว้ วันหลังเดี๋ยวถ้าผมมาตกแล้ว เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับวันนี้ไม่ได้เอามาก็เลยต้องมาดูกัน หรือวิธีการตกปลาเจาะน้ำแข็งตกปลานะอันนี้ของจริงนะไม่ได้ผ่านในทีวีด้วย ดูหนาวมากเลย น้ำนี่กลายเป็นน้ำแข็งแล้วดูแม่น้ำ เจาะรูแล้วก็ตกอย่างนี้เลย โอเคนี่ได้แล้ว วันนี้ได้อยู่ครับแต่ ฝั่งนี้ยังไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะเดี๋ยวไปดูเมื่อกี้เดินมาแล้วแต่ไม่เห็นว่าเขาเอาปลาไว้ตรงไหนนะ นะครับนี้ที่เขาเจาะไว้นะครับเราจะดูว่ามันหนาเท่าไหร่นะครับ เย็นมากเลยครับเย็นมากเลยนะเพื่อน อันนี้ที่เขาเจาะไว้แล้วนะเจาะ หนาวมาก อันนี้หนา ประมาณ4 นิ้วนะ
เออติดหลงฮะ
โอ้หนาวชิบหายเลยหนาประมาณ หนา
ติดหลงอ่ะไม่ติดหลงอ่ะ
ประมาณ2 นิ้วนะ
ไม่ติดหลงจนเก้าเส้นนะ
ถ้าใช้มือนี่4 นิ้วมือนะ
โอ้โหตุ้งตุ้งตุ้ง
อันเนี้ยมันน่าจะ2 นิ้วอะ
ตุ้งตุ้ง
เพราะว่าถ้าใช้นิ้วมือเราเทียบอย่างเงี้ยมัน4 นิ้วอะ4 นิ้วมือ หนาวมาก นะลุง นะครับ ไปดู ตกกันนะฮะ น่าสนุกมากเลยหนาวด้วยทั้งหนาว อันนี้ก็ ขอลาเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เดี๋ยวถ้า วันหลังผมมา เจาะน้ำแข็งตกปลาแล้วเดี๋ยวผมจะ มาถ่ายให้ดูนะครับว่า จะตกได้หรือเปล่านะแต่วันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ